อุทยานไทย ใครๆ ก็ไปได้ อุทยานไทยหรืออุทยานแห่งชาติ พื้นที่ที่สงวนไว้เพื่อคุ้มครองรักษาทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อรักษาสมบัติของธรรมชาติไว้ ให้อนุชนรุ่นหลังได้ชมได้ศึกษาค้นคว้าธรรมชาตินั้นๆ และแล้วปีนี้โควิดก็เข้ามาทำให้ทุกคนต้องคอยอยู่บ้าน นักท่องเที่ยวก็น้อยลง รายได้ของอุทยานที่จะนำไปดูแลรักษาป่าไม้ก็หายไป เราจึงได้คิดค้นแอปอุทยาน at Home ที่บวกกับเทคโนโลยีของแว่น VR ที่จะพาทุกคนท่องเที่ยวอุทยานที่ให้มากกว่าในสารคดี จะดีไหมถ้าเราเที่ยวได้แม้อยู่ในบ้าน อุทยาน at Home จะช่วยทำให้คุณเที่ยวอุทยานได้ สัมผัสถึงธรรมชาติกับความสงบของป่าไม้ ด้วยเทคโนโลยีสารระบบ รูปภาพพอให้ความสมจริงด้วยมุมกว้างถึง 360 องศา เสียงรอบด้านที่ทำให้รู้สึกเหมือนได้อยู่ที่นั้น กลิ่นที่เพิ่มความรู้สึกถึงความสมจริงกว่าเดิม ไม่ว่าจะอยู่ในน้ำหรือว่าบนภูเขา รวมถึงการได้เลือกมุมมองได้ตามใจต้องการ เพราะให้ภาพกว้างถึง 360 องศา กับความสะดวกสบายที่ไม่ต้องคอยเจอปัญหานักท่องเที่ยวเยอะจนต้องเบียดกัน ได้เรียนรู้ถึงการดำรงชีวิตของสัตว์แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าเราจะอยู่ใต้น้ำ ทั้งลดค่าเดินทาง ลดความเสี่ยงอันตรายเวลาดำน้ำ ลดการทำลายทรัพยากรทางน้ำโดยนักท่องเที่ยว ได้เห็นความน่ารักของสัตว์น้ำ ไม่เพียงแต่อยู่ในน้ำนะครับ บนบก โดยสัตว์ก็จะได้อยู่ตามธรรมชาติ โดยที่เราก็จะได้เรียนรู้แบบไม่รบกวนธรรมชาติอีกด้วยครับ ได้สัมผัสความน่ารักอย่างใกล้ชิด โดยในแต่ละวันของการจัดแสดงเราก็จะสามารถดูการดำรงชีวิตของสัตว์ โดยที่แต่ละวันก็จะไม่ซ้ำกัน แถมยังเลือกมุมมองได้ตามใจของคุณเองอีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืน ที่คุณอาจจะได้เห็น นักล่า หรือสัตว์หากินตอนกลางคืนที่ปกติเราอาจจะไม่ได้เห็นมันในเวลาทั่วไป คุณอาจจะได้พบความตื่นเต้น ของสัตว์ต่างๆที่ปรากฏออกมาในแต่ละวันที่ไม่ซ้ำกัน หรือแม้ว่าเราจะเยี่ยมชมตอนฝนตก ตัวคุณก็จะไม่เปียก และอาจจะได้พบเห็นสัตว์ที่ออกมาในฤดูฝนอีกด้วย
หรือไม่ว่าจะที่สูงคุณก็ไปได้
ทำให้คุณเหมือนได้ลอยชมวิวที่สวยงามในความสูง ไม่ว่าจะเป็น 170 เมตร หรือ 300 เมตร หรือแม้จะสูงถึง 600 เมตร คุณก็จะสามารถที่จะไปได้ และได้สัมผัสในวิวที่คุณอาจจะไม่ได้เห็น ที่ซึ่งความสวยจะทำให้คุณประทับใจ ได้ทั้งชมความสวย ได้ทั้งช่วยอุทยาน